ผู้มีอิทธิพล ยุทธภพผู้มีอิทธิพล บ้านใหม่หักบ้านใหญ่ ปฏิบัติการดับชีพสจ.โต้ง การดับชีพสจ.โต้งได้ส่งผลให้ เห็นภาพความเป็นจริงในเรื่องของ อำนาจบารมี อิทธิพลนักการเมือง และก็การเรียกรับผลประโยชน์การหัวที่ไม่ลงตัว ที่ฝังรากลึกในแทบทุกพื้นที่ของประเทศไทย กระจ่างชัดขึ้นในสายตาประชาชน เมื่อบ้านใหม่ท้าทายอำนาจบ้านใหญ่ ปฏิบัติการหักกันเพื่อชำระสิ่งที่ทิ่มตำใจจึงเกิดขึ้น ปรากฏการณ์ตำรวจเข้าควบคุมตัวสุนทรวิลาวัลย์ นายกอบจ.ปราจีนบุรี พร้อมผู้ต้องสงสัย7คน หลังก่อเหตุลั่นไกในบ้านพักของสุนทรวิลาวัลย์ และนางกนกวรรณวิลาวัลย์ อดีต รัฐมนตรีช่วย กระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี จนเป็นเหตุให้สจ.โต้ง นายชัยเมธ สิทธิสนิทพงศ์ดับคาที่ การดับชีพสจ.โต้งได้ส่งผลให้เกิดภาพความเป็นจริง ในเรื่องอำนาจบารมี อิทธิพลนักการเมือง แล้วก็ ซุ้มที่พยายามที่จะดับชีพ การเรียกรับผลประโยชน์ การหัวที่ไม่ลงตัวที่ฝังรากลึกในแทบทุกพื้นที่ของประเทศไทย กระจ่างขึ้นในสายตาประชาชน ในระยะต้น ผู้คนส่วนใหญ่ อาจให้ความสนใจในเรื่องที่มาของความขัดแย้ง จึงนำมาซึ่งการก่อเหตุการลั่นไกอย่างโหดเหี้ยม ในบ้านของโกธร ว่ามูลเหตุ การสังหาร มาจากความขัดแย้งส่วนตัว ระหว่างนายชัยเมธหรือสจ.โต้ง กับกลุ่มซุ้มลั่นไก แต่จากแนวทางสืบสวน คำให้การของบุคคลใกล้ชิด ตลอดจนพยานแวดล้อม เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่า คำให้การของผู้ต้องหา เป็นการสมอ้างหรือยอมรับความผิด เพื่ออำพรางมูลเหตุทางคดีที่แท้จริง เพื่อปกป้องผู้ต้องหาบางรายไม่ให้ถูกดำเนินคดี ทางตำรวจเชื่อว่าการสังหารสจ.โต้งครั้งนี้ มีการวางแผนเตรียมการมาก่อนเป็นอย่างดี ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า และทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้อง รู้เห็นกับการก่อเหตุอย่างแน่นอน เป็นที่รู้จักกันดีในพื้นที่ปราจีนบุรีว่าสจ.โต้งชัยเมธกับตึงอุทิศฤทธิเดชสองพี่น้อง เปรียบเหมือนมือขวามือซ้ายของนายสุนทรวิลาวัลย์ ผลจากนี้ก็มีสจ.อุ นายกฤษกสมพันธ์รองนายกอบจ.ปราจีนบุรี นี่แหละเป็นพลังให้กับสุนทรมาโดยตลอด คนในพื้นที่ปราจีนบุรี บางคล้ากบินบุรี ประจันตคามศรีมหาโพธิ์รับรู้กันไปทั่วว่าสจ.โต้งกับนายสุนทร มีทั้งความรักความชัง เกิดการกินแหนงแคลงใจกันมาหลายปี เพราะระยะหลังสจ.โต้งเบ่งบานบารมีออกไปจนคับใหญ่ไปถึงเมืองหลวง จนเทียบรอยเท้าลูกพี่บ้านใหญ่ ระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาสจ.โต้งโด่งดังในแวดวงอุตสาหกรรมก่อสร้าง ยุทธภพของวงการมวยด้วยความเด็ดขาด ถึงลูกถึงคน ใจถึงพึ่งได้ ยอมกลืนเลือดเพื่อรักษาคำพูด ขณะที่โกธรผู้เป็นนักการเมืองใหญ่ และเป็นขาใหญ่ตัวจริงมาอย่างยาวนาน เริ่มโรยลา บารมีเริ่มถดถอย ถึงขนาดบางช่วงจังหวะต้องหนีไปพักตัว วงการนักเลงแวดวงเลือดนักสู้ ตลอดจนคนที่เป็นไอเสือร้าย รู้ว่าป่าถิ่นไหนควรพักกายพักใจ แล้วมีคนคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย นับตั้งแต่สจ.โต้งได้รับการปล่อยตัวในคดีฮั้วประมูลเมื่อหลายปีก่อน ก็เริ่มทำตัวห่างเหินจากบ้านของนายสุนทร ประกอบกับเวลาที่สุนทรจะเรียกให้สจ.โต้งเข้าไปพบ ก็มีแต่เรื่องจะใช้งาน หรือขอเงินจากสจ.โต้ง จึงทำให้สจ.โต้งพยายามตีตัวออกห่าง แยกตัวออกมา แม้จะเข้าเยี่ยมเยียนนายสุนทรในบ้านบ้างเป็นครั้งคราว แต่สจ.โต้งกลับคบค้าสมาคมกับผู้คนในยุทธภพ คนใจถึงพึ่งได้ กล้าได้กล้าเสียมากขึ้น เลี้ยงบรรดาลิ่วล้อลูกน้องมากขึ้น และแต่ละคนล้วนมือถึงใจถึง เห็นได้จากการปรากฏกายในสนามมวยในเมืองกรุงแทบทุกสัปดาห์ สจ.โต้งสร้างตัวในยุทธภพจนสนิทแนบแน่นกับสจ.เปียกและสจ.ต้อย จนเป็นสามเกลอหัวแข็งใน3จังหวัด สจ.โต้งรู้จักมักคุ้นกับหัวหน้าค่ายมวยทุกคน สจ.เปียก ประภาวิทย์บุษวดี หัวหน้าค่ายมวยสจ.เปียกอุทัย คนดังรุ่นใหม่ แห่งลุ่มน้ำสแกรัง เป็นสอบจ.อุทัย เขตอำเภอเมืองมาหลายสมัย ปัจจุบันเป็นประธานสภาอบจ.อุทัยธานี อันว่าสจ.เปียกกับดาดาชาดา ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ด้วย connection นี้แหละ นำพาให้ชาดาสจ.เปียกมารู้จักกับสจ.โต้ง จนผูกพันเป็นพี่น้องใจคอเดียวกัน ขณะที่เสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์และสส.ต้อยชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์ สส.บัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น สนิทแนบแน่นกันอย่างยิ่ง ชนิดที่แทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน รู้จักกับสจ.โต้งในวงการมวย วงการคนใจถึงพึ่งได้ ชัยวัฒน์รู้จักกันทั่วยุทธภพ8ริ้วยันเมืองหลวง เป็นเจ้าของค่ายมวยในนามสจ.ต้อย8ริ้ว และโปรโมเตอร์มวยไทยศึกต่อชัยวัฒน์แห่งเวทีราชดำเนิน เมื่อได้เป็นสส.สมัยแรก ชัยวัฒน์ลาออกจากการเป็นโปรโมเตอร์มวยเวทีมวยราชดำเนินเมื่อปี 2562 สจ.ต้อยเป็นลูกชายสุดรักของนายกไก่กิติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกอบจ.ฉะเชิงเทรา5สมัย ที่โลดแล่นในเวทีการเมือง เสี่ยเฮงขาใหญ่บ้านใหม่เมืองชล เคยตามจีบสจ.โต้งให้มาทำการเมืองซุ้มเดียวกัน เนื่องจากมีพื้นที่ติดกันทั้งชลบุรี จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดปราจีนบุรี เพราะสุชาติวางแผนยึดพื้นที่ภาคตะวันออก ทั้งชาดาสุชาติต่างเป็นเสือในยุทธภพการเมืองปัจจุบัน ระยะเวลาร่วม10 ปีที่ผ่านมาสจ.โต้งได้สร้างเครือข่ายบ้านใหม่ ผ่านยุทธภพของคนใจถึงพึ่งได้ มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เข้าไปเกี่ยวพันกับธุรกิจพิเศษ ใครก่อสร้าง ใครรับเหมา ใครสร้างโรงงาน ใครมีโครงการ ต้องใช้บริการเครือข่ายบ้านใหม่สจ.โต้ง ไม่เช่นนั้น อย่าว่าแต่จะลงมือทำงานเลย แม้แต่รถยนต์เครื่องจักรก็เคลื่อนที่ไม่ได้สำหรับประวัติของสจ.โต้งเต็มพงษ์ฤทธิเดชหรือชื่อใหม่นายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์ซึ่งเปรียบเสมือนมือขวาของนายสุนทรนั้น ไม่ธรรมดา ปัจจุบันอายุ 48 ปี เป็นทั้งโปรโมเตอร์มวยและสอบจ.ปราจีนบุรีหลายสมัย ยกเว้นสมัยที่แล้วสจ.โต้งไม่ได้ลงสนามเลือกตั้ง ปี 2555 สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตอนที่พลตำรวจโทวินัยทองสาง ผบช.พ. 2 เปิดยุทธการปราจีนโมเดล นำกำลังตำรวจเข้าตรวจค้นจับกุมเป้าหมายเครือข่ายอิทธิพลที่สุดในจังหวัดปราจีนบุรี โดยสจ.โต้ง ตกเป็นผู้ต้องหาคดีฮั้วประมูล ปี 2557 ศาลอาญายกฟ้องคดีสจ.โต้งกับพวกรวม 5 คนฮั้วประมูลโครงการก่อสร้างชี้ไม่มีประจักษ์พยานยืนยันว่าจำเลยขัดขวางการฮั้วประมูล ปี 2563 ปปช.มีมติชี้มูลความผิดบังออนวิไลวรรณอดีตนายกอบจ.ปราจีนบุรี กับพวก 19 ราย ฮั้วประมูล 15 โครงการ และมีชื่อสจ.โต้งรวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย แม้สมัยนี้สจ.โต้งจะไม่มีตำแหน่งสอบจ.ปราจีนบุรี แต่ก็ยังทำกิจกรรมในนามคณะผู้ใจบุญ และเป็นตัวแทน คอยช่วยเหลือชาวบ้าน ผู้ตกทุกข์ได้ยาก และเจ้าของค่ายมวยสจ.โต้งปราจีน จนมีชื่อเสียงขึ้นชั้นไม่แพ้ค่ายมวยใหญ่ในเมืองหลวง ส่งนักมวยเข้าร่วมในรายการใหญ่ของเสี่ยชุนเกียรติเพชร ระยะกลางภาพที่กระจ่างชัด จะเห็นภาพปมใหญ่ที่นำมาสู่การดับชีพ ที่ไม่พ้นกรณี การลงชิงเก้าอี้นายกอบจ.ปราจีนบุรี และการคุมบ้านใหญ่ในสังกัด เพื่อเป็นฐานการเมืองที่เป็นการช่วงชิงเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในระดับประเทศ ก่อนหน้านี้นายสุนทรประกาศวางมือ และขอเงินจากสจ.โต้งไปราว10 ล้านบาท ต่อมาสุนทรขอเรียกเพิ่มเป็น20 ล้านบาท แลกกับการเปิดโอกาสให้สจ.จอย นางสาวนภาพัฒน์ ภรรยาของสจ.โต้ง ได้ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.ปราจีนบุรี จึงมีการไปพบร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ผู้กองนี่แหละ เป็นคนพาสจ.โต้งสจ.จอย ไปกราบนายใหญ่ เพื่อสมัครเป็นสมาชิกพรรค ประกอบกับสจ.โต้ง ทราบข่าวภายหลังว่า นายสุนทร วางแผนให้สจ.อุ รองนายกอบจ.ปราจีนบุรี ลงเลือกตั้งแข่งกับภรรยาของตนเองสจ.โต้งจึงเกิดความไม่พอใจ จุดแตกหักของความบาดหมาง ระหว่างบ้านใหญ่ปราจีนบุรี กับสจ.โต้งที่กำลังสร้างบ้านใหม่ น่าจะเป็นคำพูดคำขู่ในคลิปเสียงการต่อสู้ ลงชิงตำแหน่ง นายกอบจ.ในสนามเลือกตั้งท้องถิ่น และเงิน 20 ล้านบาท คลิปเสียงการโต้เถียงเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่น มีเสียงสจ.โต้งพูดขึ้นว่า เอาอย่างนี้โก โกไม่มีปัญหา ผมอ่ะนะก้าวมาแล้วโกจะส่งใครแข่งโกส่งเลย ก่อนที่โกธรบอกว่า กูไม่มีเงินกูต้องหาเงินก้อนมา ก่อนที่สจ.โต้งจะบอกว่า ก็แล้วแต่ส่งไปเลย ส่งไปเลย แล้วจากวินาทีนี้ จะหาว่าผมไม่ดีไม่ได้ จากนั้นโกธรบอกว่า บ้ามึงบ้า งั้นก็มาดับชีพกูเลย มึงจบแล้วไอ้โต้ง จากนั้นมีเสียงโต้เถียงกันไปมาของสองฝ่าย และนำมาซึ่งบทจบของสจ.โต้ง บอกว่า 20 ล้าน ถ้าโกจะคิดวันนี้ว่าจะแข่งกับผม แล้วผมก็จะก้าว ออกจากบ้านโกไป แล้วจะไม่มีโทรศัพท์กลับมาหาแล้ว แล้วแต่โกเลย ถ้าโกตัดสินใจวันนี้โกยังมีผมอยู่ ก่อนที่โกธรจะบอกว่า กูไม่มีตัวแข่งหรอก แต่ถ้ากูจะแข่ง กูแข่งจนได้แหละ จะหาเงินยืมมาจนได้ จากนั้นสจ.โต้งบอกว่า ก็แข่งเลย ก็ไปยืมมาเลย ผมแพ้โกผมก็ไม่เสียใจ แต่มันอาจจะต้องมีการดับชีพเกิดขึ้น เชื่อเถอะ ไอ้คนที่โกส่ง ก็ต้องดับชีพ เชื่อผมสิ เอาสิ โกธรโต้กลับว่า ไม่กลัว ชีพวาย ก่อนที่สจ.โต้งจะส่งเสียงตอบโต้อย่างดุดันว่า ก็ลองได้ แต่โกตัดสินใจบอกผมตรงนี้ว่า ถ้าโกจะส่งคนลงหรือไม่ช่วยผม ผมจะไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่โกธรจะพูดออกมาว่า มึงปิดชีพกู ปิดชีพเขาก็ไม่มีความหมายหรอก มึงปิดชีพกู เมื่อบ้านใหม่ท้าทายอำนาจบ้านใหญ่ ปฏิบัติการหักกันเพื่อชำระสิ่งที่ทิ่มตำใจก็เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่มาสู่ความบาดหมาง ขั้นแตกหักระหว่างสจ.โต้งบ้านใหม่โกธรบ้านใหญ่ จน มาสู่การลั่นไกปลิดชีพสจ.โต้ง บ้านใหม่ที่กล้าท้าทายบ้านใหญ่แห่งปราจีนบุรี ที่ทำให้คนไทยเห็นภาพของผู้มีอิทธิพลในเมืองไทย